เกาะติดชีวิต costume สาว จากทิฟฟานี่ ตอนนี้มาสังกัดอยู่เสียงวิหคค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
Costume
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
costume สาวที่หุ่นดีที่สุดใน
ใน
ประเทศไทย
ในประเทศไทยค่ะ
โด่งเองค่ะ
โด่งเองค่ะ ชื่อเฟซว่าอะไรนะคะคุณแม่
โด่งเองค่ะที่รักค่ะ
อ๋ออืม ป้าโด่งปีนี้สังกัดเสียงวิหคค่ะ
เสียงหกค่ะ
มาจาก
เดี๋ยวปีหน้าขึ้นเป็นนักร้องศิลปิน
เออจะเป็นแดนเซอร์ปีหน้า
ปีหน้า ปีหน้าเขาจะให้ร้องเขาให้เต้นค่ะเชิญค่ะเพราะถ้าไม่ให้เต้นแถวหน้าก็ไม่ทำค่ะ
เออ
จะร้องค่ะ
อืม ก่อนก่อนที่ป้าโด่งจะมาเป็น costume เสียงวิหคทำที่ไหนมาก่อนคะ ดูคล่องแคล่วเหลือเกิน
ก็เป็น นางโชว์ค่ะ
เป็นนางโชว์มาก่อนใช่ไหมคะป้า
แล้วก็มาเป็นแล้วก็มาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศ
เออ
แล้วก็มาเป็น
<laughs> จนจนตำราหายไปเลยบอกแม่ <laughs> เครื่องมือทำมาหากินหายไปไม่รู้ไป
แล้วก็มาเป็นคอส แล้วก็แล้วก็กลับมาเป็น costume
เออ แล้วไม่รู้ว่าหายไปกับใครเครื่องมือทำมาหากินของเรา ไม่รู้ติดปากใครไป
เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนไปแล้ว
เออ
แลกกันไปแลกกันมาหาไม่เจอ
เออไม่รู้หายไปไหนเลย
อาหารไปไหนหนังสือ เอ่อยังลบหาย เออ
แต่แต่กลับมาเมืองไทยลืมหมดเลยค่ะ ลืมตำราหมดเลย
ลืมหมดเลย
เออมีแต่แก้เลย
เนี่ยเขาให้โค้กมากิน
มีแต่แก้เลยไม่ถูก
คืออย่าง
ใครเอาโอนมาให้
เนี่ยคนที่ตรงนี้เขาให้โค้กมากิน
ถูกอะไร
คนไหน
คนที่เขาบอกที่หนูว่าเขาแปดศูนย์ศูนย์แปดคนที่ขายของที่นู้น
โอ้โอ้แม่ค้าน่ะเอาไปไว้เต็นท์เราหนูตินะโอเคสัมภาษณ์ป้าโด่งอยู่สัมภาษณ์ป้าโด่งป้าโด่งแกไปอยู่เมืองนอกหลายสิบปีกลับมาเมืองไทยลืมตำรา
ตามมาเหรอ
เขาได้ลอตเตอรี่อ่ะหลายใบ
ไม่รู้ ไม่รู้จะกินหรือจะนั่งก่อน
มาประมาณกลับมาสิบห้าปีแล้ว
อ๋อ
ลืมหมดเลยไปสอบอีกทีก็คือไม่ได้แล้ว
เออเอองงไปหมดเลยลืมตำราไม่รู้ว่าเขาเบสิกก่อนยังไงไม่รู้เลย
งงไปหมด ไม่ไม่รู้ว่าจะยังไงก่อน
เออ
เอ๊ะจะต้องทานข้าวก่อนหรือว่าจะต้องก็ต้องยืนหรือจะนั่งดีก็ไม่รู้
<laughs> งง
<laughs> งงไปหมด ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
เลย
เอ๊ะเขาต้องใส่
สัญลักษณ์ยังจำไม่ได้บ่รูปลักษณ์ยังไม่รู้เลย
เออ แล้วเวลาเปียกฝนต้องใส่เสื้อหรือเปล่าเอ๊ะงงไปหมด
เออ เออ
ทำอะไรไม่ถูกเลย
รูปลักษณ์ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แล้วตอนนี้งง
หน้าตาเป็นไงก็ไม่รู้เลยถ้าถ้าเห็น ถ้าเจอที่ต้องร้องกรี๊ดเลยนะเพราะตกใจไม่เคยเห็นแบบ
เออ เออ เพราะว่าไม่เคยเห็นมาก่อน เอ๊ะ มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคลับคลายคลับคา
จำไม่ได้ลืมไปหมดแล้ว เกือบจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วเนี่ย
เออ
จำไม่ได้จริง
แล้วตั้งแต่มาเสียงวิหคเห็นหรือยังคะ เห็นคู่ตำราทำมาหากินเมื่อก่อนหรือยังคะ
ๆยังไม่ ยังไม่เห็นแบบว่ายังไม่เห็นแบบจัดจ่าแบบตาเนื้อ
เออเออไหนบอกว่าคือว่าเห็นเห็นครั้งหนึ่งแล้วช็อกไปเลยอ่ะ
เห็นแบบ เกือบ
เออ
เกือบแล้ว ดีนะไม่เห็นกับดีแล้วไม่ถ้าเห็นชัดๆนี่คือเป็นลมปุ๊บแบบว่าที่เป้าเขาเลย
เออ เออ <laughs> ตอนนี้เห็นรูปแล้วไม่รู้จะทำขั้นตอนยังไงดีก่อน
ไงดีอ่ะ
อืม
รูปมันเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมหน้าตามัน
แล้วมันแปลกๆอย่างนี้
เป็นยังไง จินตนาการไม่ถูกหน้าตามันจะน่ากลัวหรือมันจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
มันจะยิ้มให้เราหรือเปล่า มันจะยิ้มให้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ หรือว่ามันจะถุยน้ำลายใส่หน้าเราหรือเปล่า ได้ข่าวว่ามันชอบผู้ชายชอบถุยน้ำลายใส่ใช่ไหมคะ
เปิดฤดูกาลเราก็จะอยู่ทำชุดอีก
อยู่เขาไม่ได้ว่านะคิวยาวมาก
เออเที่ยวยาว
เป็นคน
อืม
เป็นคนมีมากเอ่อมากความสามารถ
เออ ก็อยู่ทำชุดต่องานแล้วก็เหมือนกับงานหมุนเวียนไปเรื่อยๆทำชุดเสร็จก็ออกวงพอดี
เราเรากลัวจนเราต้องทำงาน
เออ แล้วลูกสาวก็จะคลอดลูกพอดี ถึงช่วงปิดวง
ปิดวงก็ไอ้นี่ไง
ท้องแก่ บางทีเขาอาจจะให้ลงก่อนเพราะว่าท้องเขาถือเขาไม่ให้คนท้องทำงาน
เอามีลงไปแล้วด้วยนะ มี
เออ
มีที่มีที่ท้องแล้วเขาให้เต้นจนครบสามก่อนนะ
เออมีท้องแล้วเขาให้ลง
ต้องให้เต้นเต้นครบสามมันถึงจะลงได้แล้วไม่งั้นโดนปรับเพราะสัญญา
เออ แม่ เออ เพราะเขาจะเริ่ม
เออแอบรับแอบแล้วรอบได้เสียกันในเวลางานเขาซื้อเขาผิดกฎ
เออ เออ อืม ชีวิตของป้าโด่งครับ ป้าโด่ง costume จากทิฟฟานี่ ตอนนี้มาเป็น costume ของเสียงวิหค
นี่อนุญาตให้เพจนี้เรียกป้าได้เพจเดียวนะคะ ถ้าเพจอื่นเรียกป้าที่เตะโทรศัพท์หล่นเลยนะ
<laughs> มีเพจนี้เพจเดียวนะเพจอื่น ป้านี่มันเหนือกว่าแม่มึงอีกนะ
ไม่ได้แล้วฉันเลยเป็นพี่สาวจ๊ะ
พี่สาวแม่เธอตอนไหนอะเธอ
เออ
ถึงงงเลยฉันมีน้องแม่เธอเป็นน้องสาวแต่ตอนไหนอะ
นี่ มันจะออกอะไรขนาดนั้นเนาะ เออ
เออโอเคค่ะ โอเคค่ะป้าโดงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อีกรอบตอนที่แม่เจออาวุธทำมาหากิน
เดี๋ยวจะรีบขอให้ไอ้อัดเลย
เออ
ถ้าเจอปุ๊บอะไรนะ
เออเออ จะจะมาเล่าไหมจะมาเล่าเลยว่าเจอแบบไหนแบบไหนมา
จะเล่าเลยว่ามันแลบ
เออเดี๋ยว อี พี หน้าจะจะมาสัมภาษณ์ป้าโด่งว่า
มันแลบลิ้นปิ้นตา มันถุยน้ำลายใส่หน้าหรือเราหรือเปล่า
เออ เออหรือแบบอะไรแล้วจะมาสัมภาษณ์เรื่องว่า เออ ยางลบหายไปกับใคร ยังไง
ตามหายังรบภาคต่อไป
เออจ้าภาคต่อไป อี พี หน้านะคะ